ช่วงภูมิใจไทยทำสนับสนุนโดย ลูกผู้ชายตัวจริงสนับสนุนให้คนดีไม่เลือนหายไปจากสังคม
คุณผู้ชมครับ ห้องน้ำนับว่าเป็นห้องที่มีความสำคัญที่สุดห้องหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราเลยนะครับ เป็นห้องที่ทุกคนให้ความหวังว่าจะเป็นห้องที่มีความสุขที่สุดของคนเราก็ว่าได้เลยนะครับ แต่ห้องน้ำที่มีกลิ่นไม่สู้ดี บางทีก็ไม่ไหวนะครับ ต้องทำความสะอาดกันสักหน่อย แต่งานทำความสะอาดห้องน้ำเนี่ยเป็นงานที่ไม่ค่อยมีใครเต็มใจทำกันนักหรอกครับ แต่น้องๆที่วิทยาลัยสารพัดช่างกาญจนบุรีกลุ่มนี้ เขามีความภาคภูมิใจ และก็มีความสุขกับการขัดห้องน้ำที่สุดเลยครับ เพราะว่าพวกเขามีเจ้าเครื่องทำความสะอาดห้องน้ำเครื่องนี้แหละครับ ไม่ต้องเตรียมอะไรให้วุ่นวายมากนะครับ เพียงแค่เสียบปลั๊กเทน้ำยาลงไป เจ้าเครื่องนี้ก็จะขัดขัดขัดทุกอย่างที่สกปรกในห้องน้ำให้หมดไป โดยแทบไม่ต้องออกแรงเลยครับ โดยเจ้าเครื่องขัดห้องน้ำนี้มีขนาดเล็ก น้ำหนักเบา สะดวกต่อการใช้งานทุกพื้นที่ และเจ้าเครื่องนี้ก็ยังสามารถเปลี่ยนหัวขัดได้ตามความเหมาะสมของพื้นผิวที่ขัดด้วย ไม่ว่าจะเป็นขัดที่พื้นก็ใช้หัวแปรงขัดพื้น จะขัดที่กำแพงก็เปลี่ยนเป็นหัวแปรงสกอตไบรท์หรือแม้แต่จะขัดในชักโครก ก็เปลี่ยนเป็นหัวแปรงกลมเล็กที่สะดวกในการทำความสะอาดส่วนลึกของสุขภัณฑ์ครับ และก็ไม่ต้องห่วงเรื่องไฟกับน้ำที่ไม่ถูกกันนะครับ เพราะว่าหากเจ้าเครื่องนี้เกิดไฟรั่ว หรือไฟฟ้าลัดวงจรที่ตัวเครื่องขัด ก็จะมีระบบตัดกระแสไฟฟ้าทันทีครับ
ครับเครื่องทำความสะอาดห้องน้ำรุ่นจิ๋วเครื่องนี้นะครับมีการดัดแปลงมาประยุกต์ใช้ของสว่านกับหัวของเครื่องตัดหญ้านะครับโดยการนำเอาหัวของเครื่องตัดหญ้ามาประกอบเข้ากับส่วนหัวของสว่านนะครับ สำหรับหัวขัดเรา ได้ดัดแปลงมาจากหัวขัดตามท้องตลาดทั่วไป โดยมาทำเกลียว ให้เข้ากับแกนของเครื่องตัดหญ้าเพื่อความสะดวกในการเปลี่ยนหัวขัดให้เหมาะสมกับพื้นผิวของห้องน้ำเครื่องเราก็สามารถขัดเงาของรถยนต์ได้นะจะให้พวกเราไปขัดที่ไหนก็บอกได้เลยครับ
เอ๊ะแต่เนี่ยดูหน้าตาคุ้นๆนะครับคุณผู้ชมดูสิครับสบายจริงๆ